มา ได้เวลา ไปปิดจบกันแล้ว ผมว่ามาที่เอ่อตรงคูน้ำนะครับ ถ้าเป็นช่วงแรกก็ ทางที่เราจะไปป้อมชมจันทร์อ่ะนะ เดี๋ยวมา ดักฟังไอ้ตัวนี้ก่อน หอกเจ็ดเล่ม สังหารหมดแล้วหรือ ครับ ดีละ เดี๋ยวท่านเกนอิจิโร่กลับมาเมื่อไร เราก็เริ่มกันเลย เพื่อสร้างความรุ่งเรืองให้แก่อาชินะไปพร้อมกับสายเลือดมังกร รับทราบ คือทำไมมันเอาไอ้สองตัวนี้มาไว้ด้วยกันก็ไม่รู้นะ <laughs> ในพล ในพลซามูไรกับไอ้หอกเจ็ดเล่มแห่งอาชินะเนี่ยแม่ง คือแค่หอกเจ็ดเล่มมันก็รับมือยากอยู่แล้วนะ เอาในพลมาด้วยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มันรู้ตัวได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งจะเห็นเร็วเกินไปแล้วนะ หรือมันหันหน้ามาทางนี้วะ อืม ข้ามมาไม่ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> มันก็รู้ตัวเร็วเกิน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวย่องย่องย่องหน่อยเมื่อกี้ผมน่าจะเดินไปทางฝั่งนู้นเยอะเหรอ อ๋อนี่นี่นี่มันกำลังจะเห็น โอเค เห็นไหม มันหันหน้ามาทางนี้จริงๆด้วย งั้น ผมเรียก มันมา มันน่าจะมาอยู่นะ ต้องเรียกมาเก็บก่อน สู้พร้อมกันสองตัว น่าจะเจ็บว่ะ เห็นไหมเนี่ย ไม่น่าจะเห็น กลับไปสิ เอ้าเดี๋ยวนะ อะไรของมันวะ ผมนึกว่ามันจะเห็นแล้ว สวย มา หอกเจ็ดเล่มนี่เป็นตัวที่ผมชอบมากเลย อือ สวย ยังสู้สนุกเหมือนเดิม จอยผมกดไม่ติดอีกแล้ว อย่า อยากถูกหวย อยากซื้อจอยใหม่ กดไม่ค่อยติดเลยเดี๋ยวนี้ ผมรู้สึกว่าจอย พี ห้า มัน พังเร็วป่ะไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนเหมือนกันไหมภายในระยะเวลาปีหนึ่งนี่คือเปลี่ยนมาสองจอยแล้ว โอเค เราไปหาองค์ชายกัน องค์ชายมารอที่คูน้ำนานแล้วบ้างเนี่ย น่าจะเหลือแค่ last boss แล้ว สำหรับ last boss เนี่ยเอ่อตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะว่าผมเคยคือผมเคยเห็นเขาเล่นมาแล้วนะ เพราะเกมมันก็ออกมาหลายปีแล้ว แต่ตอนแรกที่ได้เห็นว่าเป็นใครนี่ผมอื้อหือแบบ เฮีย โคตรอยากเล่นอ่ะคือบอสสุดท้ายเนี่ยเป็นบอสที่ทำให้ผมอยากเล่นเกมนี้มากๆเลยนะพอเห็นเขาเล่นแล้วมันแบบว่าสนุกดี ลูกประคำแล้วก็น่าจะอัพหมดแล้ว มีประวัติของไอ้หอกเจ็ดเล่มด้วยเอ่อหอกเจ็ดเล่มแห่งอาชินะคือของสำคัญในศึกชิงแคว้นอิชินมอบหอกให้เหล่าซามูไรที่ตนวางใจที่สุดทว่าบัดนี้หัวหอกเหลือน้อยเต็มทีแล้ว น่าจะเหลือเพียงสองคนนะนะหอกเจ็ดเล่มน่าจะมีเจ็ดคนแหละแต่ว่าเวลาผ่านไปน่าจะตายกันไปเยอะแล้ว โอเค เดี๋ยว ไปลุยกับ last boss กัน เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> เห็นเขาเล่นมัน ดูมันมากเลยอะแต่ตัวเองเล่น ไม่รู้จะรู้สึกยังไงนะ ไม่รู้จะยากแค่ไหนไปลุย องค์ชาย
黒様。
ไม่ได้พบกันนานเลยนะ นินจาบุตรแห่งสวรรค์ เจ้าจงดู นี่คือดาบไร้ค่าอีกเล่มหนึ่ง ท่าน
健一郎殿。
เกนอิจิโร่ องค์ชายบาดเจ็บ ของอย่างนั้น
そのようなものでは
ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง
決してアシナの命運は
อนาคตของอาชินะได้หรอกนะ
変わりませぬ。
โอคามิ
狼よ、
จงอย่าให้สายเลือดมังกร
竜印など誰の手にもあるべきではないのだ。
ตกไปอยู่ในมือใครได้ ข้าฝาก
苦労をかけるな。
เจ้าด้วย ขอรับ มา จบเกมกันสักที เข้ามาเลย ท่าใหม่วะ สุดท้ายแล้ว ข้าก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แต่ว่าท่านปู่ไม่เหมือนข้า สายเลือดมังกรจะฟื้นฟูประเทศนี้ และทำให้ยุคมืดของอาชินะสิ้นสุดลง หลานชายที่น่าสงสาร คำขอสุดท้ายของเจ้า ข้าจะทำให้อาชินะ
わしはこのアシナをよみがえらせねばならぬ。
กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง และสังหารเจ้าซะ
故にsekiro。
sekiro
主を切るぞ。
มาลุง อืม สวย ยังพอมองง่ายอยู่นะ อื้อหือหนึ่งอัคระ อุ๊ยเอ๊ะท่า อันตรายเมื่อกี้ สวย มา โอ้ยหอก มีหอกเหมือนกันลุง โอ้โหปืน ลุงมีปืนด้วยนี่หว่า โคตรชอบเลยปืนก๊อกลุงเนี่ย โอ้โห จะหมดหลอด อุ๊ย อ่าก็กล่าวไว้แล้ว ว่ามันต้องไม่ง่าย นักดาบเทวดาแต่มึงมีปืนก๊อก สุดยอด เออ โอ้โห อุ้ย โอ้โหคอมโบมันรัวจังวะลุง รอบที่ <laughs> หนึ่งล้าน โอเค จิบน้ำแป๊บ แต่จริงๆปู่อิชินเนี่ยผมว่าสู้มันมากเลยนะ คือมันยากแหละแต่ว่ามันมันแฟร์มากเลย คือมันอยู่ที่ตัวเราอ่ะจริงๆบอสทุกตัวในเกมนี้มันก็เป็น feel นั้นอยู่แล้ว ลุย
俺がアシナを生かす。じらせはせぬぞ。
รีบๆลงหลุมเจนิจิโร่อยากซัดกับปู่แล้ว
参れ、sekiro。
โอ้โห โอ้กว่าจะฟัน องค์ชายเหรอเนี่ยเมื่อกี้ ชอบมากเลยมาบ่อยๆท่านี้ สวย โอ้ จะใช้แต่ท่าเดียวเลยเหรอ ลุง สวย มา ลุง อื้อหือ อ่า มันเว้ย
やれ。見事じゃ、sekiro。
ยอดเยี่ยมมาก ลุง เฮ้ย ปู โอ้โห โคตรมัน จุดสูงสุดของอาชินะอิชิน ผ่านวันคืนแห่งความเป็นความตาย ไล่ไขว่คว้าความแข็งแกร่ง ที่สุดก็เป็นแค่ชายที่มุ่งการฆ่าฟัน โอ้ ไม่น่าเชื่อว่า สายฟ้ามังกร ได้วิชาใหม่มาด้วย ศึกต่อเนื่อง โอเค น่าจะเป็นการสู้กับบอส ไปหา องค์ชายหน่อยสิ
どこ
ตายแล้วมั้งเนี่ย
狼。
สวยละทีเนี้ยจะให้อะไรดีวะ น้ำตามังกรซากุระและทานดอกซากุระจะตัดอมรนางก็ต้องให้น้ำตามังกรอยู่แล้ว อืม กันให้อันนี้แล้วกัน ข้าอยู่ตรงนี้ขอรับ
おそばにおります。竜の涙。
น้ำตามังกร ถึงเวลาที่ต้อง
最後の不死を
ตัดอมรณาคนสุดท้าย
成敗いたす。
อย่าบอกนะจะฆ่าองค์ชายเนี่ย เฮ้ย ขอให้ท่าน
人として
ใช้ชีวิตต่อไปนะครับ
生きてくだされ。
ฮาราคิรีเหรอ อย่าบอกนะ หืม ซากุระร่วงโรย ว้าว เชี่ยดี จบดี แล้วตอนอื่นมันจะจบยังไงวะเนี่ย โอ้ แต่ชอบตอนจบนี้ว่ะ เป็นนินจาเราต้องอย่างนี้แหละ ทำหน้าที่จนตัวตาย อืม ฝังไว้ตรงนี้เลยล่ะ องค์ชายมาเยี่ยมหลุมศพ อ้าว เอมะนี่ว่ะ นี่ไงองค์ชาย จะเสด็จแล้วหรือเพคะ
行かれるのですね。はい。
ข้าเองตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่
私も人として懸命に生き、
แล้วตายไปในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
そして死のうと思います。
ให้สมกับที่นินจาของข้าได้ทำให้
我が忍びがそうしてくれたように。エマ殿にも
ท่านเอมะ ข้าขอขอบใจท่านด้วย
お世話になりました。
ลาก่อน อืม จบบริบูรณ์ แต่ยังไม่ได้แพลตินัมเลย จะต้องไปเล่น เอ่อ แขนกลนินจาเราก็ยังเก็บไม่ครบ อืม เดี๋ยวผมน่าจะเล่น เอ่อ รอบ เอ็น จี อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้จะเก็บครบหรือเปล่านะ แต่น่าจะครบแหละ อืม มาโผล่วัดร้างเฉย นินจาโบราณแห่งอาชินะ นี่คือความทรงจำของนินจาผู้รับใช้อาชินะ เขาเฉือนแขนออกหนึ่งข้าง แล้วรับเอานามหมาป่าแขนเดียว เพื่อทำงานตอบแทนบุญคุณของผู้เป็นนาย นี่มันโอคามิชัดๆ <laughs> ชุดใหม่เหรอ อันนี้ อ๋อ เป็น น่าจะเปลี่ยนหน้าที่เทวรูปมาเท่านั้น น่าจะเป็นเซตเลย เราน่าจะมาแยกแขนแยกขาเหมือน Elden Ring ไม่ได้ เดี๋ยว รูปลักษณ์ เดี๋ยวมาดูความทรงจำก่อนแล้วกัน จะได้อัพพลังด้วย การกลับขุมนรกเกิดในยุครุ่งเรืองที่สุดของคนผู้นั้น อิชินต่อสู้เสี่ยงชีวิตหลายครั้งแสวงหาความแข็งแกร่งอย่างโลภโมโทสัน และคิดจะเรียนรู้วิชาทั้งหมด เขาสมปรารถนาที่ได้สู้ศึกเสี่ยงตายจนวาระสุดท้าย นักดาบเทวดา อาชินะ อิชิน ผมชอบปู่มากเลยอะ The best The best ปู่เนี่ย แล้วก็รูปลักษณ์ ลองเปลี่ยนดูแล้วกันนะ อุ้ย เท่อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป สุดยอด โอเค เดี๋ยวจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ part นี้ เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวมาเก็บรอบ เอ็น จี อีกสักรอบแล้วกัน ไว้เจอกันครับ